สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 20 พฤษภาคม 2565 นะคะ ดร.แต๋วก็จะมาเล่าความฝันของปู่ยอดให้ฟังนะคะ ก็คือเมื่อวานนี้ได้พูดวันที่ผิดนะคะ วันที่ผิดก็ขอแก้วันที่เลยนะคะว่า 3 คลิปที่ผ่านมานะคะ พูดวันที่ผิดเลยนะคะ จะต้องเป็นวันที่ 19 นะคะ วันที่ 19 วันพฤหัสนะคะ ดร.แต๋วไปพูดเป็นวันที่ 18 ต้องแก้คำผิดเลยนะคะ ขออภัยนะคะสำหรับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 20 พฤษภาคม 2565 ก็จะมาเล่าความฝันของปู่ยอดให้ฟังนะ ตอนนั้นก็ใช้ เพลงของแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ เป็นการนำล่องไปก่อนนะคะ วันนี้ก็มาถึงบ้านและก็จะเล่าความฝันของปู่ยอดให้ฟัง ความจริงนะปู่ยอดเนี่ยเป็นฝันแม่นมากเลยนะคะ ความจริงปู่ยอดฝันเกี่ยวกับพุ่มพวงดวงจันทร์มาหลายรอบแล้ว ตั้งแต่ตอนที่ฝันบอกว่าคุณแม่อ่านหนังสือไม่ออก แล้วคุณแม่เขียนหนังสือไม่เป็น แล้วคุณแม่ทำไมจะต้อง ขายเลขอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้แม่ของปู่ยอดก็บอกว่าไม่ได้แล้วรัฐบาลมันให้กูขาย มันให้มาช่วยขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะงวดนั้นหวยออก เขาบอกว่าเลขล็อกไว้แล้วเลขล็อกไว้แล้วเลข12ไม่มีคนซื้อเลข12ไม่มีคนซื้ออย่างนั้นนะคะ เลข12ไม่มีคนซื้อใช่จ้าหวยงวดนั้นออกเลข16เลข16เพราะว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลจะต้องออกทุกวันที่1และวันที่16ของเดือนนะคะหวยก็เลยออก618ตอนนั้นหวยออก618เนาะ แล้วคราวนี้ เอาใหม่คราวนี้นะคะ ปู่ยอดก็ฝันว่าเห็นผู้หญิงนะคะ ใส่ชุดผ้าสิ้นนะคะผ้าสิ้นสีฟ้า ผ้าสิ้นสีฟ้าเสื้อก็สีฟ้านะคะ แล้ว ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าปู่วันที่20บวงสรวงให้หน่อยนะ ปู่นะ วันที่20บวงสรวงให้หน่อยนะ ทีนี้ปู่ยอดก็บอกว่า มันต้องทำบายศรีต้องซื้อผลไม้ผลหมากรากไม้เยอะเลยนะ จะไปเอาที่ไหนทันละอุ้ยวันนี้ก็18ละ18แล้วก็19 20อุ้ยไม่ทันล็อกทีนี้ก็บอกว่าค่าบายศรีเนี่ยก็ต้องใช้เงินเยอะอุ้ยประมาณสัก 30,000นะเราจะไปเอาเงินที่ไหนได้ละเนี่ยตังก็ไม่มี ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่ามันจะ ไปยากอะไรละปูก็เอาเลข20นี่แหละเอาเลข20เอาในเลข20นี่แหละ ปู่ก็บอกว่าเออถ้าอย่างนั้นก็ได้20เดือนหน้านะ20เดือนหน้าแล้วพอได้ก็เลยบอกว่าตกลงว่าวันที่20เดือนหน้านะคะก็จะบวงสรวง แต่ถ้าเลข20ไม่ออกเนี่ยปู่บอกว่าฉันไม่ไปบวงสรวงหรอกฉันไม่ทำให้เธอหรอกประมาณนี้นะคะ แล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บดร.แต๋วก็อ๋อรู้เลยฝันเนี่ยหมายถึงพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ เพราะว่าพุ่มพวงดวงจันทร์ดูจากตรงนี้เลยนะคะดร.แต๋วดูจากตรงนี้ก็คือผู้หญิงที่ใส่ชุดสีฟ้านะคะ สีฟ้าก็จะเป็นสีประจำพระองค์ของพระราชินีนะคะ ก็คือ สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ จะเป็นราชินีนะคะ ก็คือสีฟ้านะคะ สีฟ้าก็หมายถึงพระราชินีก็เนื่องจากว่าพุ่มพวงดวงจันทร์เป็นราชินีลูกทุ่งนะคะ เป็นราชินีลูกทุ่ง เขาก็จะต้องเวลาความฝันนะเขาก็จะต้องเอา เรื่องต่างๆมาให้เรามา แปลให้ได้นะคะเขาลืมเหมือนแบบทำเป็นจิ๊กซอว์ให้เราสามารถที่จะไปได้นะคะก็จะเกี่ยวกับพระราชินีนะคะพระราชินีก็คือสีฟ้านะคะ แล้วทีนี้พุ่มพวงดวงจันทร์ก็เป็นราชินีลูกทุ่งนะคะก็เกิด4 สิงหา 2504นะคะแล้ววันที่13มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะ เป็นวันครบรอบวันเสียชีวิต30ปีนะคะจะย่าง31ปีนะคะแล้วพุ่มพวงดวงจันทร์ก็เสียชีวิตเมื่อวันที่13มิถุนายน2535ที่โรงพยาบาลพระพุทธชินราชนะคะตามที่เคยเล่าเกี่ยวกับความฝันของบ่าวหนองให้ฟังนะคะ แล้วทีนี้ แล้วพุ่มพวงดวงจันทร์อะคุยกับใครล่ะพุ่มพวงดวงจันทร์ก็คุยกับไวยพจน์เพชรสุพรรณนะคะคุยกับคุณพ่อนะคะพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณเนี่ยก็เกิดวันที่7มีนาคมนะคะ7มีนาคม2485นะคะเสียชีวิตวันที่12มกราคมเสีย12มกราคม2565นะคะเพิ่งเสียชีวิตไม่นานนี้เองนะคะแล้วก็อายุ79นะคะพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณนะคะ แล้วเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่14พฤศจิกายน2564นะคะพ่อไวยพจน์นะคะก็เกิดที่บ้านหมู่2ตำบลมะขามล้ม ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นตำบลวังน้ำเย็นอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะเมื่องวดที่แล้วที่มีการ ที่คุณยายฝันแม่นจะฝันเกี่ยวกับจะต้องไปเอาเลขที่ต้นมะขามที่บ้านคนที่มีมะขามดร.แต๋วก็ไปที่บ้านนั้นนะคะไป เอาเลขเหมือนกันบ้านของผอ.ปูนะคะผอ.ปูจันยาที่เขาอยู่ ปากคลองมะขามเท่าเขาเหมือนกันอันนี้เลยเพราะว่า รัชกาลที่5ก็เสด็จประพาสต้นเหมือนกันนะคะ จริงๆ รัชกาลที่5นะคะเสด็จประพาสต้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีก่อนนะคะเป็นเสด็จประพาสต้นพศลศ125นะคะแล้วก็พลศ127ก็เสด็จประพาสต้นที่ ปากคลองมะขามเท่าที่ชัยนาทก็คืออุ้ย คืองวดที่แล้วดร.แต๋วยังอ่านไม่ถึงอันนี้นะคะอ่านไม่ถึงของ ว่าจะเป็นอะไรนะไวยพจน์เพชรสุพรรณนะคะดร.แต๋วอ่านไม่ถึงนะคะอ่านไม่ถึงจริงๆเพราะว่าไม่รู้ว่าฝันนั้นน่าจะเกี่ยวกับไวยพจน์เพชรสุพรรณเพราะว่างวดที่แล้วหวยออก12ไปแล้วนะคะอุ้ยอันนี้เองเลยนะคะมะขามอันนี้ก็เหมือนกันคือมะขามที่จังหวัดชัยนาทก็ใช่ค่ะเพราะว่าน้องปิยพัฒน์เนี่ย น้องปิยพัฒน์น้องมะขามเนี่ยก็เป็นลูกของผอ.ปูและผอ.ปูเขาก็เกิดพ.ศ. 2512คือไม่ว่าจะเป็น เสด็จประพาสต้นที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นที่สุพรรณหรือที่ชัยนาทนะคะแม่น้ำท่าจีนเหมือนกันนะคะแล้วก็ ก็เลข12เหมือนกันเลยนะคะไม่ผิดเลยนะคะไม่ผิดไม่ว่าจะเอาเลข12ของผอ.ปูที่ชัยนาทมะขามเท่าหรือจะเอาเลข12ของคุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณก็ไม่ผิดเลยนะคะหรือจะเอาเลข12จาก พระพันปีหลวงก็ไม่ผิดอีกนะคะเพราะว่าพระพันปีก็คือสุพรรณบุรีอย่างนี้นะคะ แล้วทีนี้เขาบอกว่ามันก็มีฝันเกี่ยวกับอุ้ยมีการแบบจับปลาในจับปลามั่งนั่นนี่โน่นแล้วก็มีน้ำเย็นน้ำใสอะไรอ๋อที่แท้ก็คือวังน้ำเย็นวัดวังน้ำเย็นที่พ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณนะคะอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนี่เองโถแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคราวหน้าเอาใหม่นะคะแล้วทีนี้ งวดเนี้ย ที่ผู้หญิงคนนี้ที่ใส่ชุดสีฟ้าบอกว่าให้ปู่เนี่ยบวงสรวงให้หน่อยนะวันที่20เขาหมายความว่าวันที่20เนี่ยปู่ชุดเขาทับ ไว้ เดี๋ยวตกใจ
ที่ไม่มี เปล ยวนที่
ได้ยังไงเนี่ย ตกใจหมดโถ มือมันไปโดนนะคะแล้วก็พ่อไวยพจน์ก็ร้องเพลงเลยนะคะเราก็ตกใจยิ่งกลัวอยู่ <laughs> ยิ่งกลัวอยู่อ่ะแล้วทีนี้ ปู่ยอดเนี่ยเขาก็จริงๆแล้วอะพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยเขาคุยกับพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณว่าวันที่20นะวันที่20นะคะบวงสรวงนะคะปกติเนี่ยพวก ปกตินะคะพวกทุกคนก็จะไปบวงสรวงให้กับแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะคะที่วัดทับกระดานอันนี้บุ้ม ที่จะถึงวันเสียชีวิตของพุ่มพวงนะเราก็จะต้องไปบวงสรวงกันนะคะ ที่วัดทับกระดานแต่อันเนี้ยแม่พุ่มพวงบอกว่า ให้ไปบวงสรวงวันที่20หมายความว่าในฝันนะคะผู้หญิงคนนี้บอกให้ปู่ยอดเนี่ยไปบวงสรวงให้หน่อยนะคะวันที่20ก็หมายความว่าถ้าจริงๆก็หมายความว่า พุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยคุยกับพ่อไวยพจน์บอกว่าวันที่20เนี่ยนะ พ่อไวยพจน์จะต้องบวชวันที่21แล้วจะต้องทำขวัญนาคไงก็คือไวยพจน์เพชรสุพรรณเนี่ยเขาเป็น ศิลปินแห่งชาตินะคะแล้วก็มีความสามารถในเรื่องของการ อะไรอะทำขวัญนาควันที่20คุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณจะต้องทำขวัญนาคนะคะเพราะว่าวันที่21จะลาบวชนะคะวันที่21เนี่ยนะคะไวยพจน์เนี่ยจะลาบวชก็คือเลยจะต้องทำขวัญนาคกันวันที่20นะคะที่พุ่มพวงบอกว่าให้ทำบวงสรวงหน่อยนะคะวันที่20นะก็หมายความว่าวันที่21เนี่ย จะเป็นเรื่องของการไวยพจน์ลาบวชเขาหมายความว่าถ้าไวยพจน์ลาบวชก็จะต้องอายุ79นะคะเพราะว่างวดที่แล้วหวยออก12ไปแล้วคราวนี้ก็จะต้องออกเลข79ถ้าไม่79เฉยๆก็จะเป็น789จะเป็นแบบนั้นนะคะแล้ว เลข20ก็คือการบวชพระการบวชพระนะคะจะต้องบวชอายุ20นะคะแต่ทีนี้พ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณเนี่ยบวชจริงๆอายุ27นะคะแล้วบวชจริงๆอายุ21แล้วก็เพลงที่บอกว่าไวยพจน์ลาบวชเนี่ยก็คือ21 มิถุนายน 2512 นะคะ 2512 ซึ่งก็หวยก็ออกไปแล้วนะคะงวดที่แล้วก็คือ12นะคะ12นะคะแล้วงวดเนี้ยเขาบอกว่าวันที่20เห็นไหมมันจะเป็นแบบเหมือนจะแบบเหมือนหวยจังหวัดที่แล้วไงคล้ายกันเลยเหมือนกันเลยนะคะก็เลยเราก็เลยจะตามเลข7997นะคะ789อะไรของเราต่อไปเลยนะคะแล้วทีนี้แต่ละคนก็บางคนก็จะฝันว่าผีปอบนะคะจะเกี่ยวกับผีปอบจะเกี่ยวกับอะไรเงี้ยปอบก็คือป๊อปนะคะเพราะว่าพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยก็จะ เป็นนักร้องลูกทุ่งที่นำเพลงป๊อปมาผสมผสานกับเพลงลูกทุ่งนะคะแบบสนุกสนานมันมากเลยนะคะพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะแล้วทีนี้ที่บอกว่ามีการฝันเรื่องต่อหัวเสือนะคะโอ้ยมันทำไมต่อยวัวนะคะต่อยวัวจะตายเลย2ตัวนะคะ มีคนฝันนะคะแต่ยังไม่ได้เล่า เล่าไปหน่อยละเล่าไปหน่อยละไอหัวเสืออันนั้นต่อหัวเสืออันนั้นนะคะแบบพุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยเขาก็จะแบบมีใส่เสื้อลายเสือนะคะแล้วก็พกหัวลายเสือนะคะใส่เสื้อลายเสือนะคะอันนั้นหมายความว่าเป็นสัญลักษณ์ของพุ่มพวงดวงจันทร์เลยนะคะว่าเกี่ยวกับลายเสือนะคะก็เลข13เลยนะคะเลข13เลยนะคะอันนี้มั่นใจมากเลยนะคะเกี่ยวกับเลข13ผิดถูกก็ไม่รู้ยังไงนะคะแต่มั่นใจเลข13เนื่องจากว่าบ่าวหน่องก็ฝันเรื่องเกี่ยวกับ บัตรประชาชนนะคะเหมือนแบบพยาธิใบไม้ก็เหมือนแบบหรือไม่ก็ถ้ามีการตัดไม้ทำลายป่ามันก็ทำให้เกิดความหายนะนะคะก็เหมือนกับใบไม้นะมันหายลงไปในมือนะก็เหมือนกับว่าถ้ามีการตัดไม้ทำลายป่านะก็จะเกิดความหายนะเหมือนกันนะคะคือมันมองได้หลายอย่างนะคะแต่ก็คือว่าฝันของบ่าวหนองอาจจะเกี่ยวกับเลขบัตรประชาชนเนื่องจากว่าบัตรประชาชนเนี่ยมันจะต้องมีกันทุกคนนะคะแล้วใบไม้ที่มันซึมเข้าไปในตัวแล้วปู่สวงบอกว่า เนี่ย มันก็จะอยู่ในตัวของบ่าวหน่องเองนั่นแหละก็หมายความว่าทุกคนก็จะต้องมีบัตรประชาชนเลข13ตัวนะคะเป็นเลขสากลนะคะแล้วทีนี้บวงสรวงนะคะ บวงสรวงก็คือหลวงปู่สวงนะคะหลวงปู่สวงแล้วก็บวงสรวงก็เห็นไหมเลขมันจะมาสัมพันธ์กันเลยใช่ไหมคะแล้วก็เลยคิดว่า ฉันได้ละฉันได้ละ แล้วงวดที่แล้วนะคะ อันนี้นะคะพระสิ้นสีฟ้าก็เป็นสีประจำพระองค์ พระชน เขาเรียกอะไรนะพระพันปีหลวงนะคะแล้วก็พระราชินีสุธิดานะคะก็ ประสูติก็คือเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่3มิถุนายนนี้นะคะแล้วงวดที่แล้วที่หวยออก12นะคะก็หวยออกเกี่ยวกับ สมเด็จพระราชินีนะคะ2112พระราชินีก็คือพระพันปีหลวงแล้วก็สมเด็จพระราชินีสุธิดานะคะหวยออกไปแล้วนะคะและทีนี้พุ่มพวงดวงจันทร์ก็จะมาต่อไปเลยนะคะก็คือเลข13นะคะเลข13แล้วงวดที่แล้วที่เคยบอกไงคะ12นี่ก็คือ พระราชินีพระพันปีหลวงนะคะแล้วก็ถ้า21ก็คือพระราชินีสุธิดานะคะหวยออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วงวดนี้ก็เลยจะต้องตามเลขเหมือนเดิมเลยนะคะ789เหมือนเดิมเลยนะคะก็อยากจะตามอันนั้นอีกนะคะผิดถูกก็ ไม่ว่าอะไรกันนะคะเพราะว่าดร.แต๋วมั่นใจว่า เราต้องตามไปอีกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ